ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงในที่สุดก็ได้เจอตัวกันเป็นๆแล้วหลังจากที่ โควิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นไงบ้างวันแรกที่เจอกันมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วัน กับนนกุลใช่ไหมครับก็
นนกุลค่ะ
จริงๆ fitting นั้นถ่ายมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ fitting จริงอะครับเป็นแบบเหมือนทางพี่ปอพี่ตีเขาเหมือนลองดูว่า
อืม
look นี้เข้ากับเรากับนนกุลหรือเปล่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตหรือเปล่าเนี่ยครับเขากำลังดูกันอยู่อะไรเงี้ย
อืมแต่เพิ่งปล่อยออกมาใช่ไหมคะหรือยังไง
อืม
ใช่ครับเพิ่งปล่อยออกมาแล้วก็หลังจากปล่อยออกมาก็แบบมีการเจอกันมากขึ้นแบบมีเวิร์กช็อปมีอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อืมแต่พอปล่อย
อืม
teaser พอปล่อยภาพ fitting อย่างนี้ออกมาคือเป็นไวรัลเลยนะคนแชร์กันแฟนๆแชร์กันเยอะมาก
ใช่ครับก็ตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าคนจะแบบว่ากระแสมันจะขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมส่วนตัวแล้ว
จริงๆเก่งมะพอได้มาเจอกันแบบว่าเห็นตัวมันเป็นเพราะก่อนหน้านี้คนจะนึกภาพไม่ออกว่าเราเป็นพระเอกส่วนนนกุลเป็นนายเอกมันจะออกมาเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆก่อนหน้านั้นเราก็มีการเจอกันมาบ้างแล้วแต่ว่า เออไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าคุยกันมากขนาดนั้นครับจริงๆวันที่ fitting นั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเท่าไหร่จะเป็นแบบเหมือนสัมภาษณ์ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับทางใน YouTube ของ D Hub เงี้ยครับ
อืม
ใช่
ยังมี
อ๋อวันนั้นมันยังเป็นนี่ จอสองจอใช่ไหมยังไม่เจอตัว
อ๋ออันนั้นคือไอ้วันเปิดตัวคือไม่ได้เจอเพราะว่าตอนนั้นนนท์อยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าไอ้วันที่
วี
มา fitting เนะครับก็เจอกันแล้ว
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมมันเกร็งกันไหมฮะ
วันนั้นไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่แล้วครับแต่ประมาณหนึ่งอะครับแต่ว่าไม่ได้เกรงมากแล้วครับ
อืมเราละลายพฤติกรรมกันยังไงครับนนกุลเป็นคนละลายพฤติกรรมเราหรือเราเป็นคนละลายพฤติกรรมนน
วันนั้นก็จริงๆวันนั้นเราก็เหมือน วันนั้นก็ไม่ค่อยได้เกรงเท่าไหร่นะครับมันจะแบบ ประหม่ามากกว่าในการที่แบบว่าเอ๊ะจะ ควรจะอยู่ในแบบทำยังไงดีนะ เพราะว่ามันก็ นนท์ก็ยังไม่ชินกับเราเราก็ยังไม่ค่อยชินกับนนท์อะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบว่าเอ๊ะจะไปจับหัวเขาจะไป <laughs> จับอะไรอย่างเงี้ยเขามันก็แบบ เออได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
จริงๆจริงๆพี่ตีเขาต้องการแบบไหน พี่ตีผู้กำกับไม่ใช่กู พี่ตีเขาต้องการแบบว่าให้ moment การใกล้ชิดมันแบบไหน
เออมันก็ไม่เชิงใกล้ชิดมากขนาดนั้นนะครับในตอน fitting ก็แบบเป็น mood อารมณ์ของทางฝั่งจอมกับ พ่อจอมกับคุณใหญ่ซะมากกว่าใช่ครับก็เหมือนแบบ วัน fitting ก็ เราก็จะรู้ character ประมาณนึงว่าอ๋อแบบนี้มากไปนะแบบนี้น้อยไปนะแบบว่า ให้มองกันมากกว่านี้หน่อยให้แบบว่ามีการโดนตัวกันหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหมเพราะว่านอกจากเก่งแล้วมันเขินไหม
อืม
เออไม่ได้เขินครับทั้งไปทั้งนนท์ไม่ได้เขินแต่ว่าจะมีความแบบเวลามองหน้ากันเราก็จะแบบ <laughs> ยิ้ม
หลุดขำเลย
หลุดขำหลุดยิ้มเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้ไปมองหน้าใครอะไรขนาดนั้นแบบยิ่งแบบ เป็นผู้ชายผู้ชายด้วยกันแล้วอยู่ดีแบบ มองหน้ากันแล้วก็เอ้ย แบบอะไรเงี้ยครับ
อันไหนลองมองหน้าพี่สิ เขินไม่เขินเนี่ยเขินน้องจะแบบ
<laughs>
เปรี้ยวจัดการช่วยมาคุมพฤติกรรมแม่หน่อยสิ
นะ ไม่แล้วอย่างเวลามองกันอ่ะมัน คือมองตาหรือมองส่วนไหนในใบหน้า
ก็หลายๆส่วนนะครับก็มองตามอง มันแล้วแต่ feeling ในตอนนั้นครับ
อืมอย่างนนกุลเขามีเสน่ห์อะไรในบนใบหน้าของเขาไป
อืม
เขาน่ารักครับเขาตัวเล็กครับ
อืม <laughs> ชอบส่วนไหนของใบหน้าเขาเวลามองหน้าเขา
<laughs> เออ มันจะนนจมูกสวยครับนนจมูกสวยตาก็สวยครับ
เรามองหน้าม้าเขามา หน้าม้ามองมา
<laughs> เออวันนั้นนนเปิดนิดนึงไม่ได้เป็นม้าหมดเลย
เออ อืมอืมแล้วเขาเขินเรามา
ไม่ก็คิดว่ามันก็คงไม่ใช่เขินขนาดนั้นเราก็ไม่ได้เขินแต่ว่า มันเป็นจังหวะแบบเหมือนเราไม่ได้ชินอะในการแบบโอเค
ชงเข้าตัวเองเลยนะคะ
ครับก็ประมาณนั้นคือแบบไม่ได้เขินแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าไม่เคยทำไม่ชินมากกว่าแบบ เราเพิ่งจะมาใกล้ชิดกันขนาดนั้นครั้งแรกอะไรเงี้ยครับใช่
อืมแต่หลายคนมองไม่ออกว่าถ้าเป็นยุคนั้นมันจะจิ้นกันยังไง พี่ตีก็อธิบายตรงนี้มา moment ตรงนี้ว่ามันถ้ามันจะในยุคนั้นมันจะมีความจิ้นหรือมีความอะไรยังไงทำให้รู้สึกว่า
ครับ
เอ้ยมันสองคนนี้เขาชอบกัน
ครับจริงๆทางในนิยายเนี่ยก็จะเล่ามาประมาณหนึ่งอยู่แล้ว จริงๆเราก็จะแบบว่าไปแอบแอบอ่อยเขาอะไรเงี้ยครับแบบเอาดอกไม้ไปทัดหูเอาอะไรเงี้ยครับใช่มันก็จะแบบว่ามีความจิ้นมาเรื่อยๆนี่ครับก็ต้องรอดูว่า
อืม
ทางพี่ตีเนี่ย จะทำออกมาเป็นประมาณไหน
อื
ใช่
ม อันนี้ได้เริ่มถ่ายยังเริ่มยัง
ยังไม่เริ่มเลยครับ
บทมาถึงยัง
ก็ บทแบบ final ยังไม่มาครับแต่ว่ามีการแบบเวิร์กช็อปกันแล้วประมาณ 3-4
อืม จริงๆพอเราได้อ่านนิยายเป็นเล่มแล้วว่าไบร์ทชอบอะไรหรือเสน่ห์ในเรื่องนี้มันเป็นยังไงที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากอ่านหรืออยากเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับนิยายเรื่องนี้คือแบบอันแรกคือมัน เวลามันอ่านอ่ะมันมีอะไรให้เราแบบอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆแบบว่า part นี้เป็นอย่างนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงพอมันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปมันจะแบบยังไงอีกจะเสียใจจะเศร้าจะรักกันจะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ มันเป็นนิยายที่ค่อนข้างแบบ คำแบบสละสลวยมากแล้วก็ เรื่องของความรักเนี่ยแบบมันละมุนนะครับ
อืม
ใช่อ่านแล้วมันสนุก
ดูเหมือนที่เราให้สัมภาษณ์นี่เราค่อนข้างที่จะอินกับตัวของนิยายนี้มากพอสมควรเลยใช่ไหม
โดยปกติไม่ค่อยอ่านนิยายอยู่แล้วแล้วพอแบบเรามาอ่าน เราไปฟังก่อนเนี่ยครับแล้วพอฟังแล้วเราสนใจเลยพอไปอ่านอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
มันดีอะครับใช่
อืม
ครับ
ชอบตอนไหนเป็นพิเศษไหม
โอ้โหหลายตอนเลยครับ part ที่ย้อนกลับไปแล้วก็ย้อนไป
อืม
อดีตอีกอันหนึ่งก็ดีครับดีหมดเลย
รู้สึกหลงรักแบบนนกุลตั้งแต่แบบยังตั้งแต่ตอนอ่านนิยายเลยไหม
อ๋อ อ๋อพ่อจอมเหรอ
เออรู้สึกว่าโอ้โหเขา
<laughs> ก็ จริงๆในนิยายจะเล่าฝั่งของตัวจอมซะมากกว่าครับมันเป็นเรื่องของจอมอะไรเงี้ยครับใช่ก็ เป็นคนที่ มีความแบบ น่ารักเห็นอกเห็นใจคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
และเสน่ห์ของคุณใหญ่อะ
คุณใหญ่ก็จะ
ที่เราอ่านมาเรา character แล้วที่ไบร์ทรู้สึกว่ามันจะอยากเราอยากเป็นอย่างในนิยาย
ครับคุณใหญ่ก็ส่วนใหญ่จะ นิ่งๆแต่จริงๆจะแบบคิดอยู่ตลอดเวลาส่งสายตา หวานเสน่ห์อะไรเงี้ยครับใช่เป็นสายเปย์ด้วยเลี้ยงหนัง
อืม
เลี้ยงหนังเลี้ยงหนังไงอะ
เลี้ยงหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพาไปซื้ออย่างเงี้ยพาไปดูแล้วพาซื้ออย่างเงี้ยนะ
ใช่พาไปดูแบบราคาแพงสุดเลยเลยบาทหนึ่ง
อืม
เออ
เท่าที่อ่านนิยายมานิสัยคุณใหญ่อะมีอะไรที่มันตรงกับไบร์ท บ้างฮะ
เออ ก็อาจจะเป็นนิ่งๆ <laughs> นิ่งๆเหมือนกันอะไรประมาณนั้น
อืม
ใช่คิดว่า
อย่าง พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะ
ประมาณนั้น
อันนี้เพลงขึ้นใช่ไหมหรือว่าไง
ให้น้องบอกหนู
อะไร
เออ
แล้วตอนนี้ไบร์ทเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการแบบเวิร์กช็อปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เวิร์กช็อปกันมา4ครั้งแล้ว ตั้งแต่เวิร์กช็อปมาก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งเลยแล้วก็หลังจากเวิร์กช็อปเราก็จะมีการถ่าย TikTok ของนนท์ <laughs> ทุกวัน
จริงเหรอ
อืม
ถ่าย TikTok กันก็สี่เจอกัน4วันก็ถ่าย TikTok กัน 4วัน
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆก่อนหน้าที่จะมาเจอเขาเราคิดว่านนกุลเป็นคนแบบไหน
เออเออเออ
วันแรกแรกๆที่เราเจอนนท์เป็นคนแบบค่อนข้างนิ่งนะแบบไม่ค่อยได้คุยกับเราเราก็ไม่ค่อยได้คุยอาจจะแบบยังไม่ค่อยสนิทกัน
เรานิ่งกว่าเขาอีกนะ
เหรอครับก็น่าจะพอๆกันแหละเราก็แบบ
เออ
ไม่รู้จะไปคุยอะไรกับเขาเขาก็คงแบบเออเพิ่งเจอกันไม่รู้จะคุยอะไรแต่แบบพอเวิร์กช็อปเงี้ยมันก็อยู่ด้วยกันมันก็คุยกันมากขึ้นเออมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ถามกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่
เราคิดว่าเรานิ่ง
จริงๆผู้ชายคุยกันเขาคุยกันยังไงหมายถึงว่าเออพอมาเจอกันอะ
เออ
ก็คุยเรื่องทั่วไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น ในคลาสเรียนอะแต่ว่าพอหมดคลาสเรียนก็เออคุยกันเอ้ยไปไหนต่อทำอะไรเออช่วงนี้เป็นยังไง
อืม
เข้ายิมนู่นนี่นั่นออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับตบท้ายด้วยถ่าย
อืม
TikTok
จริงๆเรากดดันมาด้วยความที่นนกุลเขาเป็นคนเข้ายิมบ่อยไบร์ทก็เข้าแต่ว่า มันจะต้องขนาดไหน body เราอะ
เออ กดดันไหมก็ประมาณนึงแต่ว่าด้วย character ของนนท์อ่ะนนท์เขาก็จะตัวเล็กอยู่แล้วหมายความว่า
ถอดเสื้อ
เวลาที่เราเห็นนนท์นะครับนนท์ก็จะแบบเป็นกล้ามแน่นๆอยู่แล้วแต่แล้วก็ตัวเล็กอยู่แล้วซึ่งไบร์ทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ จะตัวใหญ่ขึ้นมากว่านนท์หน่อยเงี้ยครับ ก็ดีนะครับดีกว่าถ้าเกิดนนท์ตัวใหญ่กว่าไบร์ทแล้วไบร์ทตัวเล็กกว่านนท์เงี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้ากับ character อะไรเงี้ยครับ
เออ จริงๆมันต้องเพิ่มมา
อืม
เออของไบร์ทไม่ได้เพิ่มขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอยากให้มันชัดขึ้น
อืมคุณใหญ่ก็ใหญ่พอแล้วใช่ไหมครับหมายถึงร่างกายกล้าม
<laughs> อ๋อ
หนูพูดให้จบน้องพี่ไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ยเราชิ้นเรา
อะไร เราเหมือนกันครับ
อะไร
<laughs>
เออตอนนี้ก็คือร่างกายbody ก็คือใหญ่มากพอแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้ว
ก็ เล่นเรื่อยๆครับ maintain ไปเรื่อย
อืมจริงๆจริงๆพอเรามารู้จักเขาแล้วบอกว่าตอนจุดจบทุกอย่างมันต้องลงด้วย
ตอนนี้มัน
TikTok มันเหนือความคาดหมายแล้วมาเพราะจากภาพที่เรามองว่านนกุลเป็นคนที่นิ่งๆน่าจะนิ่งๆไม่ค่อยคุยใครแต่อยู่ดีมาชวนเล่น
ๆครับ
TikTok
ก็ ไม่นะครับเพราะว่าเราก็เห็นมาแล้วเพราะว่านนท์ก็เล่น TikTok นนท์ก็ลงเราก็กดไลค์เราก็เห็นที่นนท์เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่มันก็
เออเออ
เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราเหมือนกันเพราะปกติเราก็ไม่ค่อยได้เต้นไม่ค่อยได้เล่นอะไรขนาดนั้นแต่แบบพอเจอนนท์ก็ชวนอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราดีอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ ก็คือเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรม
ด้วยประมาณนั้นแต่ว่านนท์ก็แบบไม่ได้เอาอะไรยากๆให้เราเล่นหรอกก็แบบง่ายๆอะไรเงี้ย
อาทิเช่น
ก็เต้นแบบท่าง่ายๆอะไรเงี้ยครับใช่
เราไปสายเต้นเหมือนเขาไหมครับ
ไม่เต้นเลย
เหรอ
เออไม่เต้นตัวแข็งมาก
เนี่ยตัว
ตัว
<laughs> ตัวแข็งตัวแข็ง
ขาวตัว เออแล้วเขาสอนเต้นไหมฮะ
เออ ไอที่ทำมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับก็จะแบบมี เหมือนมีเต้นสักคลิปสองคลิปแล้วก็มีแบบเหมือนชูนิ้วว่าแบบเลขเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับใช่
ต้องไปหัดซ้อมเป็นดาว TikTok เหมือนเขาไหมเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าปล่อย
ไม่
teaser ออกไปอะไรออกไปมันจะต้องแบบ
เดี๋ยวต้องลองไปคุยกับนนท์ก่อนครับนนท์อาจจะบีฟหน้างานแบบเอ้ยเพลงนี้เลยอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมแสดงว่าช่วงนี้ก็คือไหล TikTok ดูไปส่อง TikTok
เทนดูเทน
เออ
ไม่ได้เล่นเหมือนกันครับดูแต่ใน IG อ๋อว่านนท์อ๋อนนท์ลงนะอะไรเงี้ยใช่
อืม
อีกหนึ่งฉากที่พูดถึงไม่ถึงเลยก็คือฉาก NC
ครับ
มันจะแค่ไหนเพราะมันเป็น period ด้วย Y period มันจะ NC ยังไง
เออ จริงๆฉาก NC อันนี้ไม่ยังไม่รู้ว่าพี่ตีเขาจะทำขนาดไหนนะครับแต่ว่า ด้วยความเป็นพีเรียดอะอาจจะไม่ คือมันไม่ถึงในนิยายอยู่แล้วแน่นอน
นิยายมันแค่ไหนอ่ะมันจบแจ้งเลยมะ
ไบร์ทไม่เคยอ่านเรื่องอื่นไบร์ทก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆ NC ของเรื่องอื่นเป็นยังไง
อ่ะแล้วเรื่องนี้ที่เราอ่านมาเราแบบว้าวกับมันว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ
เออครับก็ประมาณนั้นว่าแบบโอ้โหมันก็ เออมันก็เขียนละเอียดเหมือนกัน
มันก็คือบรรยายไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันตอนเราอ่านแล้วก็เขินๆเหมือนกันนะใช่เพราะว่ามันก็บรรยายหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ไบร์ทคิดว่า
เออ
ด้วยความเป็น ซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็แล้วก็ด้วยความแบบพี่ตีบอกว่าอยากให้มันเป็นจริงๆไอ้ที่พี่ตีจะทำอันนี้ออกมาจะเป็นแบบ love เอ้ยโรแมนติกดราม่าก็ ไปคิดว่าคงไม่ได้ ฉากว่าวิวอะไรขนาดนั้นครับ
แล้วเราคาดหวังกับฉาก NC ขนาดไหนครับไบร์ท
หมายถึงความหวังในไปทาง
ในสิ่งที่เราแบบอยากได้อยากแสดงอย่างเงี้ย คาดหวัง
จริงๆมันต้องคุยกับทางพี่ตีแล้วก็ทางนนท์ด้วยว่าแบบแล้วมันก็ต้องหาตรงกลางกันนะครับซึ่งทางพี่ตีแล้วก็นนท์ก็ทุกหมายความว่าทุกคนมีการคุยกันแล้วก็
อืม
ทุกๆเรื่องอยู่แล้วแล้วก็มาหาตรงกลางกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าอย่างหน้างานแบบว่าพี่ตีบอกว่าสั่งแบบใส่สุด steam เลยอย่างเงี้ยก็พร้อมไหมครับ
ก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าพี่เหมือนเราคุยกันมาก่อนเรื่อยๆอยู่แล้วว่าโอเคมันประมาณไหนประมาณไหน
พีเรียดมันได้แค่ไหน
ใช่ครับแล้วก็แบบประมาณว่าพี่ตีคงถ้าเกิดเขาจะให้ทำอะไรเขาจะบอกก่อนอยู่แล้วว่าโอเคอันนี้เป็นแบบจูบแบบนี้นะอันนี้เป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดจะให้
อืม
NC ขนาดนี้เขาก็น่าจะบอกก่อนอยู่แล้วครับใช่
อืม
คงไม่มีไปแบบหน้างานแล้วแบบว่าเต็มที่เลยอะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้น
ก็คือไม่ improvise ก็ improvise เองก็ไม่ได้เหรอ แล้วอย่างเรื่องสายตาเป็นไงบ้างเพราะเรื่องที่ผ่านมาหลายๆเรื่องที่เราเริ่มเล่นมา
ครับ
เราเริ่มใช้สายตาเก่งมากขึ้น
อ๋อ
เออ
ครับก็น่าจะได้รับการฝึกฝนมา <laughs> มาเยอะอะไร ใช่ครับก็ เรื่องสายตาเหรอก็ ไม่ใบก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเวลามันจากคลิปที่ปล่อยออกมาอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างดี จากที่แบบคนเห็นอะไรเงี้ยครับ
มันโล่งไหมแบบมันโล่งไหมแบบมันโล่งไหมพอแบบคนรู้สึกว่าเชื่อว่าเราสามารถเป็นคุณใหญ่ได้ พอ feedback มันกลับมา
ก็ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับแบบเออคนก็จะบอกว่าเราก็ character ตรงกับที่ในนิยายบอกนะทั้งเราทั้งนนกุลเลยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกแบบ ก็หนึ่งปอแล้วว่าแบบคนไม่ได้บอกว่าไม่เห็นตรงเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็สบายใจขึ้นแล้วยิ่งแบบ โอเคเวลาเราเข้า character หรือเวลาเราถ่าย fitting หรืออะไรเงี้ย คนก็ยิ่งชอบเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็มีกำลังใจอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเรารู้สึกเรากลัว feedback ก่อนที่มันจะ ถ้า fitting มันนั้นออกมาก่อนหน้านั้นมันจะกลัวว่าคนจะแบบว่าไม่เหมาะสมไม่
เออไม่เชิงไม่ได้กลัวครับแต่ว่าก็ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าผลบวกต่อตัวเราอยู่แล้วครับ
จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
อืม
คิดว่าช่วงประมาณเดือน9เดือน10ประมาณเนี้ยครับที่ว่าที่
อืมก็เดือนหน้าแล้วนะ
ใช่ครับที่เขาบอกมา late สุดก็ไม่น่าเกินเดือน11อย่างเงี้ยครับที่เริ่มถ่าย
อืม
คือเขาให้กี่เดือน3 เดือนป่ะแป๊บเดียว
อันนี้ต้องดูคิวด้วยครับเพราะว่าทั้งคิวทางนนท์หรืออะไรเงี้ยก็นิวก็นนท์ก็
สี่เรื่องปีนี้ของนนท์
ใช่ครับก็เยอะเหมือนกันก็ต้องดูคิวว่า เรากับนนท์ว่างกันตรงกันอะไรยังไงใช่
ก็คือจะอยู่ต้นปีหน้าก็คือกุมภาหรือมีนาถูกป่ะตาม
ที่พี่บอสบอกมาน่าจะช่วงกลางกลางปีครับ ใช่
มันตื่นเต้นไหมกับมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไหม
มันเป็นอะไรแบบใหม่ที่เราไม่เคยลองแม้เราจะเคยชิมลางเป็นไวน์มาบ้าง
เออ ใช่
ก็ตื่นเต้นไหมคือตอนเนี้ยยังแต่ถ้าเกิดแบบถึงตอนนู้นอ่ะคงตื่นเต้นเหมือนตอนที่เปิดรูปออกมา ตอนแรกที่เขาบอกให้เราเออเนี่ยเดี๋ยวมีจะปล่อยออกแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นก็โอเคก็ ลงรูปตามที่
ที่เขาให้
เขาใช่
ปล่อย
เราก็เราไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นด้วยว่าโอเค แค่มันจะปล่อยรูปออกไปนะแต่แบบพอปล่อยออกไปอ่ะแล้วกระแสมันกลับมานั้นอ่ะคือแบบตื่นเต้นว่าแบบมันว้าวตรงที่แบบเราไม่คิดว่าคนจะยังรอ
อืม อืม
เรานานขนาดนี้จะแบบยังมีคนติดตามเยอะขนาดนี้อยู่แล้วก็คนที่ติดตามใหม่ๆด้วยครับพอปล่อยออกไปก็แบบบางคนก็ไปหานิยายมาอ่านอะไรเงี้ยครับใช่ไม่คิดว่า ตอนเนี้ยยังไม่ค่อยตื่นเต้นหรอกจะตื่นเต้นตอนที่แบบ พร้อมแล้วซะมากกว่า
พอได้เห็นแล้วมันเขิน moment ตัวเองไหม
ไม่ได้เขินนะครับแต่ก็แบบหลายๆคนก็บอกแบบเอ้ยน่ารักดีนะอะไรเงี้ยแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยบอกว่าเอ้ยไปเล่นซีรีส์วายเหรอแบบว่าเอ้ยน่ารักนะเห็นแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่เราก็ไม่คิดว่า คนจะแบบเห็นเราในด้านนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างพี่ตีบอกว่าเมื่อกี้เห็นไบร์ทใช้สายตาเก่งมากขึ้นได้เห็นสายตาตัวเองในที่เขาปล่อยมาว่า
เห็นแล้วครับไบร์ทก็ไม่คิดว่าไบร์ทจะมองอย่างนั้นเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยมันก็เป็นแบบ feeling ไงครับแบบ พี่ตีก็บีฟไปว่าโอ้แบบขอประมาณนี้ประมาณนี้นะไอ้เหี้ยเราก็โอเคมองไปทำตามไปอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่คิดว่าอ๋อมันจะเป็นอย่างนั้น
เออ
แสดงว่าขั้นตอนแรกทำให้คนเชื่อเราว่าเรากับนนกุลสามารถพาสอง
อืม
character นี้ ไปสู่จุดมุ่งหมายได้
อืม
ใช่ครับประมาณนั้น
มันเกินความคาดหมายตั้งแต่การปล่อยภาพ fitting ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คือไบร์ทไม่คิดว่ามันจะ มีกระแสดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแบบคนพูดถึงเยอะขนาดนั้น
อืม
อืมแล้วได้คุยกับนนกุลไหมเรื่อง feedback ที่กลับมา
เออไม่ค่อยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเท่าไหร่ครับ
เออพอเรารู้
แต่ก็บอกว่าแบบเออตอนปล่อยรูปออกไปแบบกระแสดีมากเลยนะอะไรเงี้ยมันก็บอกใช่กระแสดีมากก็คุยกันแค่นั้น
อืม
อืม
กระแสดีพอๆกับ TikTok ของเรากับนนกุล
อ่า น่าจะ <laughs> น่าจะ
ไม่มีคลิป TikTok แล้ว เออจริงๆพอรู้จักกับนนกุลเราชื่นชอบอะไรในตัวเขาพอได้รู้จักพอได้เห็นเออได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือตอนแรก เรารู้อยู่แล้วว่านนท์เป็นคนเก่งในเรื่องแบบการแสดงอะไรเงี้ยแล้วพอเรายิ่งไปทำงานด้วยยิ่งแบบมีการไปเรียนไปเวิร์กช็อปด้วยอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่านนท์แบบเป็นคนที่แบบมีความตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆ ใช่ครับแล้วเป็นคนที่แบบ ช่วย partner ได้ดีมากครับ
อืมเขา train หรือเขาอะไรเราเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่นะครับแต่การที่แบบว่าการที่เวลาเขาเล่นกับเราอะเวลาเข้าซีนหรือว่าเวลาเวิร์กช็อปเนี่ย เขาแบบ มันเราสบายใจที่จะเล่นกับเขาสบายใจที่แบบมีเขาอยู่ด้วยเขาช่วยเราเราช่วยเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม เตรียมตัวกันรับเป็นกระแสคู่จิ้นคู่ใหม่มาแรงหรือยัง
เออ ยังไม่แน่ใจเลยครับแล้วก็แบบไม่ได้อยากคาดหวังอะไรมากครับก็แบบถ้ามัน กระแสดีก็ดีไปถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นก็โอเคครับ
อืมตอนนี้เพื่อนๆรอบข้างทักเยอะไหมฮะหลังจากปล่อยไปแล้วกระแสมันดี
ก็มีทักมาบ้างเรื่อยๆครับเพราะว่าเพื่อนบางคนก็เป็นแบบว่า ดูซีรีส์วายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกเออรอติดตามนะรอดูนะอะไรเงี้ยแบบเออกระแสดีมากเลยแบบเออเขินนะแบบวันที่แบบปล่อย
อืม อืม
fitting ออกไปหรือว่าปล่อยคลิปออกไปอะไรเงี้ยครับ
อืมฐานแฟนคลับแล้วฮะ กลุ่มวาย
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อย
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ๆอืม
ใช่ก็ ต้องขอบคุณทางแบบดีฮับแล้วก็ทางนนท์ด้วยใช่
อืม <laughs> เราเช็ค feedback กับแฟนๆยังไงบ้างฮะทางทวิตเตอร์
เออนั่นน่ะสิครับทวิตเตอร์ไปไม่ค่อยได้เล่น <laughs> แบบ ไปยังไม่ค่อยคล่องอ่ะก็เลยแต่ก็ได้ยินแบบพี่ๆมาบอกเหมือนกันบอกว่าเออให้เล่นบ้างเนี่ยแฟนๆถามถึงนะในทวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ครับ
อืมเริ่มมีแฮชแท็กเกิดขึ้นยังไงไปตอนนี้
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ แฮชแท็กของชื่อซีรีส์แฮชแท็กไบร์ทนนท์อะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
อืม
ที่เราเห็นนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ชินนะแบบเรายังดูเขินๆอยู่นะ
<laughs> ใช่ครับก็ยัง มันมาเร็วเหมือนกันมันแบบเราก็ยังงงๆอยู่อะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วและยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ
อืม
ฝาก
ฝากเลยครับ
จะได้ดูแบบฝากเนื้อฝากตัวว่าเออประสบความสำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้ว
ครับก็ ฝากติดตาม ซีรีส์หอมกลิ่นความรักนะครับแล้วก็ ทุกๆผลงานของไบร์ทด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องหอมกลิ่นความรักเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ดูช่วงกลางๆปีหน้าครับก็ อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับก็รอกันมาสักพักแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายว่า ไปถ่ายภาพ